นอกจากเป็นเจ้าคณะใหญ่หนเหนือแล้ว ท่านก็เป็นผู้ที่จัดการดูแลบริหารวัดท่าจัด ตำบลบางพลับ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นวัดเดิม เป็นวัดบ้านเกิดของท่าน โดยไปสร้างวัดท่าจัดใหม่ ปรับปรุงใหม่ทั้งวัด คล้ายๆกับเป็น พระอารามหลวง อันสำคัญ เพราะว่าท่านไปบริหารจัดการวัดทั้งวัด ตั้งแต่กุฏิที่อยู่ที่อาศัยศาลาการประเรียน เมรุเผาศพ โรงเรียนพระปริยัติธรรม อุโบสถ และระเบียงรอบอุโบสถ สร้างพระพุทธรูปเป็นจำนวนมาก ถมที่วัดให้เจริญให้สูงขึ้น จัดบริเวณจัดทำถนนคอนกรีตภายในวัดท่าจัด ทำรั้วรอบขอบชิด สร้างกำแพงกั้นเขื่อนกั้นน้ำ และได้ทำถนนเข้าหมู่บ้าน ซึ่งเป็นถนนคอนกรีต การไปมา ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ก่อนมาหน้านั้นก็ใช้ทางเรือ แต่ต่อมาเมื่อมีถนนเข้าก็ทำให้เดินทางด้วยคมนาคมด้วยรถยนต์ได้ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์เป็นพระเถระสำคัญ ที่ได้อาศัย <coughs> คุณงามความดี ได้ปฏิบัติ อยู่ในกรอบระเบียบวินัย ในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาเลื่อมใส ของชาวบ้านญาติโยมทั้งหลาย เมื่อท่านปรารภ ในการที่จะ บูรณะในการที่จะสร้างวัดท่าจัดใหม่ ก็ได้รับความศรัทธาจากชาวบ้านญาติโยม เสียสละปัจจัยร่วมด้วยช่วยกันเป็นจำนวนมาก นับประมาณ ในการสร้างวัดท่าจัดนั้น 211 ล้านเศษ ถือว่าไม่น้อย วัดในชนบทเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ได้ ก็เพราะอาศัยศรัทธาของชาวบ้านญาติโยมทั้งหลาย ศรัทธานี้เกิดขึ้นด้วยความศรัทธาเลื่อมใสในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์เป็นหลัก เพราะนั้นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ จึงเป็นผู้สง่างามเป็นผู้เจริญรุ่งเรือง ในพระศาสนา ได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งหน้าที่ต่างๆสูงขึ้นตามลำดับ จนถึงที่สุดเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ ซึ่ง คุณงามความดีทั้งหลายเหล่านี้ ส่อให้เห็นว่าพระเดชพระคุณนั้นเป็นพระเถระ เป็นพระมหาเถระที่น่าศรัทธาน่าเคารพน่าเลื่อมใส ได้พัฒนาตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ เป็นแบบเป็นอย่างของพระสงฆ์พระภิกษุสามเณรทั่วไป ข้อนี้ก็เป็นไปตามพระบาลี ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ดังพระบาลีหังสชาดกที่ได้ยกขึ้นมาเป็นในเขปบทเบื้องต้นว่า หีนะชัจโจปิเจโหติอุฏฐาตาทิติมานโล สี อาจาระศีลสัมปันโนนิสีอัคคีวะภาสติ ซึ่งแปลเป็นความภาษาไทยได้ว่า แม้จะเกิดมีถิ่นกำเนิดที่ต้อยต่ำแต่คนที่มีความขยันหมั่นเพียร มีปัญญา ถึงพร้อมด้วย มารยาท และความประพฤติ ก็ย่อมรุ่งเรืองได้เหมือนดวงไฟในยามค่ำคืนฉะนั้น ดังนี้ พระบาลีพุทธพจน์นี้ตรงกับพฤติกรรมความประพฤติของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ คือท่านเจ้าคุณอาจารย์นั้น เป็นพระที่เกิดในชนบท เรียกกันว่าเป็นหีนะชัจโจ มีชาติกำเนิดที่ไม่ได้สูงส่ง ไม่ได้เป็นมีฐานะร่ำรวยไม่ได้มี ฐานะที่สูงส่ง เกิดในชนบท แต่พระเดชพระคุณนั้น ก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เป็นหลักเป็นฐานเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา ของคณะสงฆ์และของชาวพุทธโดยทั่วไปได้ ด้วยอาศัยการประพฤติปฏิบัติของพระองค์ของพระเดชพระคุณ ข้อประพฤติปฏิบัติอันเป็นธรรมะ ตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ตามพระบาลีพุทธพจน์นั้นก็มี3ประการ ก็คืออุฏฐาตา เป็นผู้ขยันหมั่นเพียรทิติมาเป็นผู้มีปัญญา ศีละ อาจาระศีลสัมปันโนเป็นผู้สมบูรณ์ ด้วยมารยาทและความประพฤติดังนี้